สุขภาพจิตที่ดี ย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง และร่างกายที่แข็งแรง ย่อมอยู่ในสถานที่สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมและสมบูรณ์ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเมืองที่กำลังเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมการท่องเที่ยว รวมทั้งวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มีสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านเศรษฐกิจ ระบบขนส่งที่รวดเร็ว สะดวก สบาย การขยายตัวทางเศรษฐกิจของอำเภอกุฉินารายณ์ในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมาค่อนข้างสูงระดับต้นๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ นอกจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจของชุมชนแล้ว การพัฒนาทางด้านกีฬาก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุมชนต่างๆของอำเภอกุฉินารายณ์ ในส่วนของสนามกีฬากลางของอำเภอกุฉินารายณ์ เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการก่อสร้างและปรับปรุงทั้งสนามฟุตบอล ลู่วิ่งดิน สนามฟุตซอล และโรงยิมเนเซียม และใช้ประโยชน์ทางด้านกีฬาตลอดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับงบประมาณจากกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และมอบหมายให้เทศบาลเมืองบัวขาวในขณะนั้นดำเนินการก่อสร้างโดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนกุฉินารายณ์เป็นสถานที่ก่อสร้าง เนื่องจากมีทำเลที่เหมาะสมและเป็นศูนย์กลางของชุมชน มีการสัญจรที่สะดวกสบาย เมื่อระยะเวลาผ่านไปเกือบหกปี สภาพการใช้งานทุกวันของพื้นสนาม ลู่วิ่งก็เกิดการเสื่อมโทรมตามอายุการใช้งานและฤดูกาล ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก็ได้อนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างและปรับปรุงสนามกีฬามาตรฐานและลู่วิ่งยางสังเคราะห์ สำหรับการออกกำลังกาย แข่งขัน และประโยชน์ใช้งานอื่นๆ ให้เป็นมาตรฐานระดับสากล และส่งเสริมศักยภาพให้นักกีฬาในพื้นที่ชุมชน เยาวชน และผู้รักในการออกกำลังกาย ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งอานิสงส์ส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นกับนักเรียนของโรงเรียนกุชินารายณ์ โดยท่านผู้อำนวยการประพันธ์ศักดิ์ภูศรีฐาน ในฐานะเจ้าของสถานที่ในการก่อสร้าง ได้สร้างชื่อเสียง เกียรติยศให้กับชุมชน โรงเรียนในกีฬาระดับประเทศมากมาย และจะเป็นส่วนหนึ่งในแรงผลักดันให้เกิดการใช้ประโยชน์ จากสนามกีฬากลางของอำเภอกุชินารายณ์ต่อชุมชน รวมทั้งการรักษาดูแลให้มีสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อลูกหลานและพ่อแม่พี่น้องอำเภอกุชินารายณ์และอำเภอใกล้เคียงได้ใช้ประโยชน์ให้นานที่สุด อำเภอกุชินารายณ์ เทศบาลเมืองกุชินารายณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ขอขอบพระคุณกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และความเป็นเลิศทางด้านกีฬาและนันทนาการของชุมชนในครั้งนี้